สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Uma Musume กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
あれ、
ซึ่งวันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับคลิปนี้
なんで最近こんなにくしゃみが出るの？
เราจะมาเปิดหาการ์ด support กันนะฮะ เพราะผมไม่ไหวแล้ว ไอดีผมมันต้องมีการ์ด support บ้าง ไม่งั้นเล่นไม่ได้ ไป let's go ลุงออกเถอะขอลองขอลุงขอลุง อือหือ มีลุงหนึ่ง โอเค ดี ต้องการอยู่ครับ อันใบนี้โอเคเลย โอเคหน่อยมันก็ได้ลุง ไม่แย่ ถือว่าดีเลยครับ เพราะผมไม่มี โอ้โห เป็นคลิปที่เร็วมากเลยนะคลิปเนี้ย
僕のことじゃんじゃん頼っていいよ。
งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
昨日
สวัสดีครับเออ คือคลิปมันจบเร็วไปอะครับท่านผู้ชม ผมกลัวคลิปมันจะเร็วไปก็เลยนั่งเก็บเพชรอีกนิดนึง จะได้มาเปิดอีกสิบรอบนะฮะ จริงๆอะคือคลิปแม่งหนึ่งนาทีเสร็จแล้วอะแล้วแบบผมไม่ไหวอะมันเดี๋ยวเพื่อนๆไม่อิ่มอะคือแบบเพื่อนๆดูไม่เต็มอิ่มไง เออ นะ ก็เปิดกันเลยแล้วกัน let's go ขอ เอส อาร์ ตัวใหม่นะ โอ้โห หน้าปกสีเหลือง ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเฟกเอาไม่มีอะไรเลย อีกทีนึง โอ้โห ทีเดียว <laughs> งั้นก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
今度またご近所食べ歩きツアーに行きましょうね。
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ